สวัสดีค่ะ รักย่าโลกกดไฟเบอร์ กินอร่อยถ่ายดีไม่ปวดบิดถ่ายสบายท้องขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เพื่อนก็สั่งไปกินแล้วค่ะ1เซตขอบคุณครับพี่ขอบคุณที่บอกต่อนะครับ
ขอบคุณที่บอกต่อนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่บอกต่อนะ มันกินดีมากค่ะพี่ มันกินดีมาก มันอร่อยจริง 3 รสชาติเนี่ย ใครจะเอา1รส3กล่องก็ได้นะคะ เอาแต่เมลอนก็ได้ เอาแต่สตรอเบอรี่ เอาแต่พุนก็ได้นะ แต่แนะนำครั้งแรกนะคะ ให้สั่ง3รสไปลองก่อนจะได้รู้ว่าชอบรสไหนนะ ลองกันได้เลยนะคะ
ขายดีไม่เปิดบิดค่ะ จริงๆคนที่ขายตามตลาดนะเอาไปขายดีมากเลยนะ
ใช่
เพราะว่ามันคือ169คือ169เลย
ใช่ 169 ราคาแบบสบายมากเลยนะทุกคน ราคาดีมาก แต่ว่าตอนนี้คือ TikTok มาลดให้อีกอะ TikTok ให้อีก50 บาท
ต่อให้อีก50 บาทนะครับเหลือแค่ 400 ปกติเราจัดโปรวันนั้นก็390นะครับมันห่างกันแค่10
คุ้มแบบคุ้มมาก
บาทเอง
มากันแค่10 บาทเองนะคะ กินดีมากวันนี้ได้รับไฟเบอร์แล้วจ้าพี่สั่งรอบที่5แล้วขอบคุณนะคะ
แต่มันจะได้หน้าคนละ user มั้งที่ส่วนลดแบบนี้หรือว่าเป็นบัน มั้ง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยที่บอกต่อนะคะ กินวันเว้นวันก็ได้ ทุนน้อยแต่อยากกินเพราะของดีจริงขอบคุณค่ะ
ทุนน้อยแต่อยากกินเพราะของดี ใช่วันเป็นวันก็ได้นะครับ
ในวันที่เราไม่กินมันก็ถ่ายนะคะพี่
ได้เป็นเดือนเลยนะ
ในวันที่เราไม่กินมันก็ถ่ายปกติ ถ้ามันเริ่มปรับสมดุลลำไส้แล้ว เซตนี้คือได้เป็นเดือนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ากินวันเว้นวัน แม่กินบ่าย 2จะถ่ายประมาณ1หรือ2ทุ่ม
ใช่
แฟบ ลดนอนอได้ดีมาก ขอบคุณค่ะคุณแม่ จริง กินสะดวกกินตอนไหนก็ได้ แต่ว่า 6-8 ชั่วโมงนะคะ น้องจะทำงานนะคะ
วันนี้ได้รางวัลเยอะเลยขอบคุณครับ